ฮือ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 ได้โปรดอย่าฆ่าฉันเลยฮือฮือ Don't kill me
ฉันจะไม่ฆ่าเธอตอนนี้หรอก
ฮือฮือฮือ
แต่ฉันจะทรมานเธอแบบ โคตรของโคตร เจ็บนะ
แบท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 แมนแบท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 แมน ปล่อยสนมของข้ากลับกรุงกบิลพัสเดี๋ยวนี้
แบทแมน นี่เจ้ามาคนเดียวงั้นเล่าแห่
ข้าไม่ได้มาคนเดียว
พวกแกเป็นใคร พวกเรางั้นเหรอ พวกเรา Suicide Squad กูหยิบต่อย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 เออเออเออ กูไม่มีบทพูด กูแดกวิตามินซี บ้านวู วิตามินซี เดี๋ยวตาย
มีแดมต่อด้วย Suicide Squad
เปลี่ยนเป็นโดบยาสแควร์รูทยังดีกว่าเลยกวย
นั่นไงแบทแมน
เอา
กูไปแล้ว
กรีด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